สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเองก็ปลูกไว้ตั้งนานแต่เพิ่งจะรู้จักชื่อ แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่ามีสรรพคุณเหลือหลายนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเล็บครุฑลังกาครับเพื่อนๆครับ เล็บครุฑลังกา มีสรรพคุณหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ใบครับใบดีใบใหญ่นะครับ นี่ต้นเล็บครุฑลังกาจะใบโตใบใหญ่ ใบสวย นะครับ เป็น อ่าเป็นอะไรล่ะ เป็นองค์ลง <laughs> องค์ลงนี่ภาษาเหนือแล้วนะครับ นำมาใส่ภาชนะบรรจุอาหารได้นะครับ ใส่ส้มตำใส่น้ำพริก มันน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มดีนะครับเพื่อนๆครับ พูดถึงสรรพคุณของ เล็บครุฑลังกานะครับ เป็นไม้มงคล เป็นไม้โบราณ เป็นพืชมงคล เป็นพืชโบราณชนิดหนึ่ง การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ นี่แหละครับ ใช้ลำต้นนี่แหละ ใช้ลำต้นมาตัด ยาวประมาณสักหนึ่งฟุตหรือคืบกว่าๆนะครับนำมาชำไว้ นำมาปักชำนะครับ ก็สวยงามสามารถทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้เช่นเดียวกันนำมาใส่ถุงดำชำแล้วนะครับ หรือว่าจะใส่กระถางก็จะดูดีนะเป็นพืชเศรษฐกิจนำนำมาปลูกไว้ที่บ้าน ก็จะเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆครับนี่คือเล็บครุฑลังกา พูดถึงสรรพคุณกันเลยครับ สรรพคุณของเล็บครุฑลังกาครับเพื่อนๆครับ ใครที่ปวดหัวไมเกรน หรือว่าปวดหัวข้างเดียวนะครับ นำเอาใบ เล็บครุฑนะครับประมาณ แปดถึงสิบ ใบนะครับนำมาต้ม ใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตร นะครับต้มแล้วก็จะมีกลิ่นหอมครับเพื่อนๆครับก็จะมีกลิ่นหอม สามารถนำมาดื่ม นะคลายเครียด แก้ปวดหัวไมเกรนได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ฝากไว้นะครับหรือว่าจะ นำมา ถอนพิษ นะครับนำมาถอนพิษก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่านี่คือประโยชน์ของ เล็บครุฑลังกานะครับใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับนำมา ใส่อาหารก็ได้ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ หรือท่านที่จะนำไปชำกิ่งขายก็ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่ตัดลำต้นมาชำ ก็สามารถ ขยายพันธุ์ได้นะครับ สิ่งดีจากรายการของเราธงชัย Channel กับผมธงชัยสว่างวงนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมติดตามนะครับเพื่อนๆครับ